สวัสดีครับ วันนี้เห็นเปิ้นเยียะกั๋นนะ ก็เลยอยากมาลองเยียะพ่องนะฮะ ก็ขี้เหล้าเก่านะฮะ ก็วันนี้ได้บ๊วยฮะ ได้บ๊วยมาจากไชยปราการนะ ได้มา 3 กิโลเนาะ ก็ต๋ามสูตรฮะ ก็มีน้ำตาลกรวดเนาะ แล้วก็เหล้าแหม 3 ขวดเนาะ แล้วก็ทำต๋ามตี้เปิ้นบอก ต๋ามในยูทูบอะครับผม ต๋ามในช่องทางต่างๆ นะฮะ ในยูทูบพ่อง ติ๊กต็อกพ่อง ก็เยียะเหมือนๆ กั๋นนะ วันนี้เดี๋ยวเฮาลองมาเยียะดูกั๋นนะครับว่า มันจะเป๋นอย่างใดพ่อง มันก็เหมือนกั๋นนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะหมักดองไว้สักประมาณสัก 6 เดือนถึง 1 ปี๋นะครับผม ก็เริ่มจากนะฮะ ใส่เป๋นจั๊นๆ เนี่ยนะฮะ ใส่น้ำตาลกรวดไป แล้วก็ใส่บ๊วยลงไปนะฮะ เฮาคัดแก่น แก่นเน่า แก่นสุกล้ำไป เฮาก็เอาออกเนี่ยนะฮะ ใส่เป๋นจั๊น เป๋นจั๊น มะกองใส่เต็ม มันน้อยไปหน่อยนะ ความจริงใจ๊ ถ้าเกิดจะใจ๊ไซส์ประมาณ โถประมาณ 1.8 ลิตรก่ำลังจะดีฮะ เพราะอันนี้มันโถ 1 ลิตรบ่ได้นะฮะ แล้วก็ใส่เนี่ย เปิดนะฮะ โอ้โห กว่าจะดีล้นฮะ มันเหลือหน่อยนะ เสร็จ ปิดไว้ 6 เดือนถึง 1 ปี๋นะครับ เสร็จไปละ 1 โหลเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็มาปะกั๋นใหม่แหม 1 ปี๋ ใส่กั๋นเป๋นจั๊นเป๋นจั๊นนะฮะ บ๊วยน้ำตาล บ๊วยน้ำตาลนะฮะ ใส่กั๋นหื้อเต็ม เต็มโถนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาแหมปี๋นึ่ง เดี๋ยวเฮาจะลองชิมระยะสิ้นปี๋ หรือว่า 6 เดือน ก็แล้วแต่นะ ทีมงานศูนย์เปคุณภาพผม มันจะเรียกร้องกิ๋นฟั่งกิ๋นกั๋นก่อน ผมก็บ่แน่ใจ๋ แจ้ไว้ อย่างน้อยอย่างต่ำๆ ก็ต้อง 6 เดือนนะฮะ ต๋ามสเต็ปมันละ สั่งผิดไซส์ไปหน่อย โถน้อย ค่อยน้อยไปหน่อย